ต้นยางกี่ปีถึงจะหมดน้ำยาง คุณพี่สมพงษ์เจริญคงถามเข้ามานะครับ ตอนนี้ยางผมอายุ 18 ปี พอผมกรีดไปถึงอายุ 25 ปีจะมีน้ำยางไหมครับ คำตอบเลยนะครับ คืออายุของยางนะครับ ไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าเขาจะหมดน้ำยางหรือไม่หมดครับ แต่ตัวที่จะกำหนดว่าน้ำยางหมดหรือไม่หมดนะครับ นั่นคือ 1 ครับธาตุอาหาร 2 โรคและ 3 น้ำครับ เหมือนที่อยู่ข้างหลังเนี้นะครับ 40-50 ปีนะครับ ก็มีน้ำยางเหมือนเดิมครับ ถ้ามีแร่ธาตุถ้ามีอาหาร ถ้าไม่ป่วยเป็นโรคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปสั้นๆเลยครับว่าอายุนะครับไม่ได้เป็นตัวกำหนดครับว่าต้นยางจะมีน้ำยางไหมนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับบางทีนะครับเรากรีดไป10 กว่าปีนะครับยางไม่มีน้ำยางแล้วนะครับ เป็นยางเปลือกแตกเปลือกแห้งแล้วนะครับ นั่นครับแสดงว่าเป็นเพราะ อาหารหรือเป็นเพราะโรคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้นยางจะมีน้ำยางมากหรือน้อย จะมีน้ำยางนานหรือไม่นานครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษาที่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระเกี่ยวกับยางพารา เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพารา ทุกวันจะมีคลิปแบบนี้ส่งตรงถึงมือท่าน ทุกวันครับมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาข้างล่างครับ